เชิญบูชาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในธรรมะทุกท่านครับ ศึกษา กายคตาสติกรรมฐาน สติที่เป็นไปในกาย โดยความเป็นโกฏฐาสะ แยกออกเป็นหมวดหมวดไม่ปะปนกัน ข้อนี้หมายความว่า บุคคลใดเป็นผู้มีราคะจริต มักเพ่ง มองด้วยความประชุมรวมกันว่า บุคคลมีรูปร่างกาย สันฐานผิวพรรณสวยงามเป็นต้น นั่นเรียกว่ากำหนดกายโดยความประชุมรวมกัน เป็นสุภนิมิตสำคัญหมายว่างาม ส่วนกายคตาสติหมายความว่าการแยกกายออกเป็นหมวดหมวดไม่ปะปนกัน ในข้อนี้ ไม่ได้หมายความว่า กำหนดแล้วพิจารณาคิดนึกว่าไม่งามไม่งาม ในข้อนี้หมายความว่าเพียงแยกกายออกมาไม่ปะปนกันเหมือนแต่ก่อนเท่านั้น แต่ส่วนความที่กายจะปรากฏโดยความเป็นปฏิกูลนั้นเป็นผลสำเร็จจากการปฏิบัติ อีกทีหนึ่ง กายคตาสติจึงหมายถึงการที่ผู้ปฏิบัติน้อมนึกด้วยใจ ในคำเหล่านี้ว่า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มังสังนหารุอัตถิอัตถิมินชังวะกัง หัตถยังยกานังกิโลมะกังปิหกังปัปผาสัง อันตังอันตะคุนังอุทริยังกรีสังมัทธลุงคัง ปิตตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโท อสุวสาเขโรสิงคานิกา ลสิกา มุตตัง ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้าม หัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า20นี้เรียกว่าปัทวีธาตุธาตุดิน น้ำดีเสมหะน้ำเหลืองเลือดเหงื่อมันข้น น้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อน้ำมูด นี้เป็นอาโปธาตุธาตุน้ำ ในส่วนโกฏฐาสะหมวดมัทธลุงคัง พระอรรถกถา กล่าวสมทบไปให้ครบอาการของปฐวีธาตุ20รวมเป็นอาการ32คือปฐวีธาตุ20อาโปธาตุ12ผู้ปฏิบัติพึงกำหนดด้วยใจ บริกรรมด้วยวาจา ไปในคำว่าเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ อนุโลมไปตามลำดับอย่างนี้5วัน ปฏิโลมย้อนกลับมาว่าตาโจทันตานาขาโลมาเกสา นี้5วัน อนุโลมคือไปตามลำดับด้วยปฏิโลมคือย้อนกลับมาด้วยอีก5วัน รวมเป็นหมวดที่1คือ ตาจะปัจจกะ โกฏฐาสะ5ประการมีตาจะ เป็นที่5ใช้เวลา15วัน ต่อแต่นั้นบริกรรมมังสังนหารุอัฐิอัฐิมินชังวะกังไปตามลำดับ5วันย้อนกลับมา5วัน ไปด้วยกลับด้วยต่อเนื่องกันไปอีก5วัน2หมวดรวมกันอีก5วัน สองหมวดรวมกัน ไป5 วันกลับ5 วันไปด้วยกลับด้วย5 วัน ตามลำดับอย่างนี้ไป พอประมาณว่าฉะมาเส ประมาณ6 เดือน หย่อน เล็กน้อย ผู้ปฏิบัตินั้นเป็นนั้นว่า ได้บริกรรมใน กายคตาสติโกฏฐาสะ อาการ32ได้ครบถ้วน การเจริญบริกรรม ในหมวดหนึ่งหนึ่งนั้น ผู้เจริญจะต้องบริกรรม โดยความเป็น เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น เป็นประการเดียว ไม่ต้องพิจารณาโดยความเป็นสีเป็นปฏิกูลเป็นธาตุ อย่างใดอย่างใดทั้งสิ้น ถ้าปฏิกูลนิมิตปรากฏ ก็บอกได้ว่า ผู้เจริญเคยพิจารณาโดยความเป็นปฏิกูลมาแต่ภพก่อน ฉะนั้น ปฏิกูลนิมิตจึงปรากฏ เป็นอันกล่าวได้ว่าปฏิกูลกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่เหมาะสม สำหรับผู้ปฏิบัตินั้น ให้กำหนดพิจารณาโดยความเป็นปฏิกูลต่อไป ถ้าวันณนิมิตปรากฏ เพราะผู้เจริญมีบุญบารมีที่เกี่ยวกับการเคยเจริญวรรณกสิณมาแต่ภพก่อนๆฉะนั้นวรรณนิมิตจึงปรากฏ ชื่อว่า วรรณกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่เหมาะสมสำหรับผู้นั้น ดังนั้น ควรพิจารณาโดยความเป็น วรรณกสิณต่อไป ถ้าธาตุนิมิตปรากฏ ก็บอกได้ว่า ผู้เจริญนั้น เคยพิจารณาโดยความเป็นปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุ มาแต่ภพก่อนๆ ฉะนั้นธาตุนิมิตจึงปรากฏ ชื่อว่า ธาตุกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่เหมาะสมสำหรับผู้นั้น ควรพิจารณาโดยความเป็นธาตุต่อไป มีรายละเอียดตามที่แสดงว่า ผู้ปฏิบัติ น้อมไปด้วยใจ บริกรรมด้วยวาจาว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่ชื่อว่าเป็นเส้นทางของปฏิกูลนิมิต โดยเปรียบเทียบ กับแต่ก่อนว่า แต่ก่อนใจมักน้อมไปในสุภนิมิต ขณะเจริญกรรมฐานนี้ ใจไม่น้อมไปในสุภนิมิต จึงกล่าวโดยคุณอานิสงส์ว่านี้เป็นปฏิกูลสัญญา เห็นความเป็นปฏิกูลในกาย จึงอธิบายว่า ผู้ปฏิบัติไม่ต้องกำหนดว่านี้เป็นปฏิกูลนี้เป็นปฏิกูล เมื่อ กำหนดด้วยใจบริกรรมด้วยวาจาแล้ว ถ้าเมื่อใด เห็นว่า หมวด ใดหมวดหนึ่งใน32หมวดนี้ ปรากฏขึ้นในใจแยกเป็นเอกเทศไม่ปะปนกับหมวดอื่น คือแต่ก่อนมีความปะปนกันว่านั่นเป็นร่างกาย มีผมก็อยู่ในร่างกายขนเล็บฟันหนังก็อยู่ในร่างกาย แต่เมื่อผลปรากฏว่าเส้นผมปรากฏลอยเด่นอยู่ หรือขนหรือเล็บ หรือฟันหรือหนังปรากฏลอยเด่นอยู่เพียงอาการอย่างเดียวเท่านั้นไม่ปะปนกับอาการอื่น มีเพียงหมวดเดียวใน32หมวดที่ปรากฏขึ้นในใจ และฉันทราคะสุภานิมิตที่เคยยินดีเคยติดในกายหายไป นี้จึงเรียกว่าปฏิกูลนิมิตปรากฏในใจ ผู้ปฏิบัติได้ชื่อว่า ได้ภาวนาสามนิมิตสาม ภาวนาสามคือ บริกรรมภาวนา ขณะที่น้อมใจไป และ เห็นภาพ โกฏฐาสะอย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏในเบื้องต้น อุปจารภาวนาและอัปปนาภาวนา เห็นภาพโกฏฐาสะนั้นใสสว่างอยู่ ลอยเด่นสว่างอยู่ โดยมีปฏิกูลสัญญาความไม่เข้าไปติด เป็นพื้นเพของจิต สำเร็จอัปปนาสมาธิได้ปฐมฌาน แต่ส่วนบุคคลบางคนแม้กำหนดไปใน เกสาโลมาเหล่านี้เป็นต้น ภาพโกฏฐาสะหมวดเหล่านี้ไม่ปรากฏแก่ใจ แต่ปรากฏว่ามีสีสันวรรณะปรากฏขึ้น เบื้องต้นยังเคลื่อนไหวอยู่ต่อมาตั้งนิ่ง ก็ดุจ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นั่นเอง ดุจแก้วมณีนั่นเอง แต่มีความต่างว่า มีสีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างสีขาวบ้าง ตรงกับโกฏฐาสะนั้นๆที่ตรงกับตน ทำให้บางคนเห็นเป็นสีเขียวบางคนก็เห็นเป็นสีเหลืองบางคนเห็นเป็นสีแดงบางคนเห็นเป็นสีขาวเคลื่อนไหวและตั้งนิ่งอยู่ เหมือนกับที่เคยเจริญในวรรณกสิณ กำหนดสีมา เพราะบารมีตรงกับวรรณกสิณ ไม่ต่างจากผู้ที่เพ่งสีเขียวหรือสีเหลืองสีแดงสีขาวเป็นอารมณ์ในเบื้องต้น และก็เห็นสีนั้น เป็นอุคหะปรากฏแก่ใจ และปฏิภาคใส สว่าง เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นเป็นวรรณนิมิตเห็นเป็นสี เป็นอุคหะและเป็นปฏิภาคก็เพ่งเอาสีนั้นเป็นอารมณ์ เจริญภาวนาให้สมาธิสูงยิ่งขึ้นไปตามลำดับได้ หรือกล่าวว่าเท่ากับเจริญวรรณกสิณ แต่ส่วนบุคคลใดบริกรรมไปในเกสาโลมาเหล่านี้ ภาพที่จะปรากฏทางใจที่เป็นโกฏฐาสะ ภาพอาการ หมวดใดหมวดหนึ่งใน32นี้ไม่ปรากฏแก่ใจ ที่เป็นวรรณนิมิตสีก็ไม่ปรากฏในใจไม่มีสิ่งใดปรากฏในใจเลย มีแต่เพียงความรู้สึกน้อมไปในธาตุว่าปราศจากอัตตะ สอดคล้องกับบัญญัติในเบื้องต้นว่าเกศาเส้นผม ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ใดเลย แม้เกศานี้ ก็ไม่รู้ว่าตนงอกอยู่บนหนังศีรษะ หนังศีรษะก็ไม่รู้ว่ามีเกศางอกอยู่บนตนอย่างนี้เป็นต้น เป็นไปในความรู้สึกว่าไม่มีบุคคลใดๆเลย มีแต่ความรู้สึกว่า นี้เป็นปฐวีธาตุ ความที่จะน้อมใจไปว่ามีรูปร่างสันฐานให้เห็นเป็นนิมิตนั้นก็หายไปจากใจ แต่คล้ายกับว่ามีแต่ความว่างเปล่าในใจ และรวมถึงผลอานิสงส์ว่าแต่ก่อน พอมองไปในสัตว์ในบุคคลทั้งหลายก็น้อมไปสู่การเปรียบเทียบต่อสุภนิมิตว่างามหรือไม่งามเป็นต้น แต่ปัจจุบันจิตไม่เป็นอย่างนั้น ถูกสภาวะของ สุญญตะความปราศจากอัตตะ คุ้มครองไว้ จึงรู้สึกว่าไม่มีสัตว์บุคคลไม่มีตัวตนเราเขาใดๆ ในขณะที่ พิจารณาเห็น ว่าเป็นแต่ปฐวีธาตุอาโปธาตุ มิใช่คน ไม่มีชีวิตจิตใจแต่ประการใดๆนั้น อุสธาเตโช เตโชที่มีกำลังกล้า ปรากฏ ที่ท้องมาก รู้ได้อย่างชัดเจน อุสธาวาโย วาโยธาตุที่มีกำลังกล้าปรากฏที่ปลายจมูกมาก รู้ได้อย่างชัดเจน เป็นอันว่า ได้เห็นธาตุทั้งสี่ สำเร็จเป็นจตุธาตุววัฏฐานกรรมฐาน เมื่อพิจารณาเห็นธาตุทั้งสี่ ที่มีอยู่ในร่างกายของตนจนครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว จากนั้น เห็นอุปาทายรูปที่อาศัยมหาภูตรูปเกิดอยู่ ภายในกายของตนนั้นๆ ชื่อว่าได้เห็น รูปขันธ์ ที่เกิดอยู่ภายในตนโดยภาวนามัย ต่อแต่นั้นนามขันธ์สี่ก็ปรากฏขึ้น ด้วยอำนาจแห่งผัสสะ ระหว่างอารมณ์กับทวาร เป็นอันว่า ได้เห็นขันธ์ห้าที่เกิดอยู่ภายในตนครบถ้วน การปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ห้า ดังที่กล่าวนี้ ทำให้ผู้เจริญได้กำหนดรู้ต่อไปอีกได้ว่า แม้ขันธ์ห้านี้ก็คืออายตนะ12ธาตุ18นั่นเอง ได้สำเร็จนามรูปปริเฉทญาณ ต่อแต่นั้นพิจารณาเห็นว่ารูปนามที่กำลังเป็นไปอยู่ เกิดขึ้นโดยอาศัยอวิชชาตัณหากรรม อาหาร อันเป็นเหตุ หาใช่เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุแต่อย่างใดไม่ สำเร็จเป็นปัจจยปริคหญาณ เป็นญาตปริญญา การกำหนดพิจารณาโดยความเป็นปฏิกูล ให้ได้เพียงรูปปฐมฌาน ถ้าผู้เจริญมีความประสงค์อยากได้ฌานเบื้องบนต่อไป ให้ทำการเพ่งสีของโกฏฐาสะนั้นๆ แทนการพิจารณาโดยความเป็นปฏิกูล ก็จะสำเร็จวรรณกสิณ จะทำให้รูปฌานเบื้องบนสี่เกิดได้เช่นกัน สำหรับมรรคผลที่เกิดจากการเจริญกายคตาสติกรรมฐานนั้น คือหลังจากได้ปฐมฌานหรือฌานเบื้องบน ฌานใดฌานหนึ่งแล้ว ผู้เจริญ ต้องกำหนดโดยความเป็นธาตุ ครั้นธาตุนิมิตปรากฏแล้ว ให้กำหนดโดยความเป็นธาตุต่อไป แล้วเข้าถึงญาตปริญญา ตีรณปริญญา ปหานปริญญาตามลำดับ ผู้ปฏิบัติจึงได้ชื่อว่า อาศัยอัปปนาสมาธิและอุปจารสมาธิที่เกิดจากการเจริญกายคตาสติกรรมฐาน โดยมีวรรณนิมิต ปฏิกูลนิมิต ธาตุนิมิต แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้สำเร็จอริยมรรคอริยผล ตามลำดับ ผู้เจริญกายคตาสติ พึงรู้กิจ แห่งการปฏิบัติ สองประการคือ อุคหโกสละ 1 ความฉลาดในการศึกษา7อย่าง มนสิการโกสละ 1 ความฉลาดในการพิจารณา10อย่าง อุคหโกสละ ความฉลาดในการศึกษา7อย่างนั้นคือ 1. วจสา การพิจารณา ด้วยวาจา 2. มนสา การพิจารณาด้วยใจ 3. วัณณโต การพิจารณาโดยความเป็นวรรณะ 4. สันฐานโต การพิจารณาโดยความเป็นรูปร่างสันฐาน 5. ทิสาโต การพิจารณาโดยที่เกิด 6. โอกาสโต การพิจารณาโดยที่ตั้ง 7. ปริเฉทโต การพิจารณาโดยกำหนดขอบเขต มนสิการะ โกสละ ความฉลาดในการพิจารณา10อย่างนั้นคือ 1. พิจารณาไปตามลำดับ 2. พิจารณาโดยไม่รีบร้อนนัก 3. พิจารณาโดยไม่เฉื่อยช้านัก 4. พิจารณาโดยบังคับจิต ไม่ให้ไปที่อื่น 5. พิจารณาโดยก้าวล่วงบัญญัติ 6. พิจารณาโดยทิ้งโกฏฐาสะที่ไม่ปรากฏ 7. พิจารณาในโกฏฐาสะอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ปรากฏให้เข้าถึงอัปปนา 8 9 10 พิจารณาในพระสูตร3คือ อธิจิตตสูตร สีติภาวะสูตร โพชฌังคะโกสลสูตร การฝึกจิตปรับจิตปรับโพชฌงค์ให้สม่ำเสมอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอมีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ